สวัสดีครับ ผมนายสวัสดีศรีจันทร์ผู้จัดการการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคอำเภอปากพนัง ซึ่งเป็นการไฟฟ้าในสังกัดการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปากพนัง มีการไฟฟ้าสาขาในสังกัด คือการไฟฟ้าสาขาอำเภอหัวไทร และการไฟฟ้าสาขาย่อยในสังกัดคือการไฟฟ้าสาขาย่อยอำเภอเชียรใหญ่ พี พี เอ ปากพนังเรานะครับ มุ่งเน้นการทำงานเพื่อตอบสนองภารกิจของ พี เอ โดยมีวิสัยทัศน์ของปากพนังนะครับ ก็คือ พี เอ ปากพนังเป็นองค์กรชั้นนำที่ทันสมัยในระดับจังหวัดนครศรีธรรมราช มุ่งเน้นให้บริการพลังงานไฟฟ้าและธุรกิจเกี่ยวเนื่อง อย่างครบวงจร ที่มีประสิทธิภาพเชื่อถือได้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจและสังคมอย่างยั่งยืนนะครับ สำหรับภารกิจหรือว่า mission ของปากพนังนะครับ เราก็มี mission ว่า ให้บริการพลังงานไฟฟ้าและดำเนินธุรกิจอื่นที่เกี่ยวเนื่อง อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อตอบสนองความต้องการ ของลูกค้า ให้เกิดความพึงพอใจ ทั้งในด้านคุณภาพและบริการนะครับ โดยเน้นพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่องตามแนวทางของ พี เอ มีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ครับนโยบายของ พี เอ ปากพนังนะครับ หนึ่ง ตอบสนองภารกิจของ รัฐบาลและองค์กรก็คือ พี เอ นะครับ สอง การบริหารงานด้วยความโปร่งใส ยุติธรรม เป็นเสมือนคนในครอบครัวเดียวกันนะครับ ข้อ สาม มุ่งเน้นประสิทธิภาพประสิทธิผลของงาน โดยเอาความพึงพอใจของลูกค้าเป็นเป้าหมายสูงสุด สี่ ทำงานด้วยความปลอดภัย ห้า สำนักงานเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ผลการดำเนินการสำคัญ หนึ่ง งาน Cleansing Data ซึ่งปากพนังเราสำเร็จ ภายในเวลาที่กำหนด สอง งานจัดระเบียบสายสื่อสาร ซึ่ง พี เอ ปากพนังก็จัดระเบียบสายสื่อสารในเส้นทาง ที่ เป็นเป้าหมายแล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนดนะครับ สาม งาน แก้ไขแรงดันไฟฟ้าตกด้านแรงต่ำนะครับ ตอนนี้ทั้งปากพนังและก็ในสังกัด เราก็แก้ไขปัญหาแรงดันไฟฟ้าตกแล้วเสร็จนะครับ สี่ งานเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ห้า งานเพื่อความมั่นคงในการจ่ายไฟ แผนพัฒนาการดำเนินการของผู้จัดการ นะครับ แผนพัฒนาของผู้จัดการ พี เอ ปากพนังนะครับ หนึ่ง การส่งเสริมความก้าวหน้าของพนักงาน รวมถึงการเตรียม บุคลากรเพื่อรองรับงานด้านต่างๆ สอง พัฒนาการให้บริการ โดยเน้นงานขยายเขต ระบบจำหน่ายให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ และทุกครัวเรือน สาม การสนับสนุนความมั่นคงของระบบไฟฟ้า ตามมาตรการต่างๆ และการเชื่อมโยงการจ่ายไฟให้มีวงจรจ่ายไฟได้หลายทางนะครับ สี่ การเร่งรัดการจัดเก็บรายได้ ทั้งนี้เป็นไปตามมาตรการต่างๆของภาครัฐและ พี เอ นะครับ ห้า เน้นการจัดหาอุปกรณ์ความปลอดภัยให้ผู้ปฏิบัติงาน อย่างเพียงพอและมีการติดตามการใช้งานอุปกรณ์ พี พี อี เหล่านั้นด้วยนะครับ หก ให้ผู้ปฏิบัติงาน มีการทำงานด้วยความสุข มีความรัก มีความสามัคคี ในหมู่คณะของพนักงานและลูกจ้างของ พี เอ ปากพนังครับ จากมาตรการต่างๆนะครับ ผม ในฐานะเป็นผู้นำองค์กรของ พี เอ ปากพนัง ผมมีความ มุ่งมั่น และผมมีความเชื่อมั่นใน บุคลากร เชื่อมั่นใน ระบบขององค์กร พี เอ แห่งนี้นะครับว่าเราจะปฏิบัติงาน และสร้างความพึงพอใจให้กับ ลูกค้าของ พี เอ ตลอดจน หน่วยงานต่างๆที่มาติดต่องานกับ พี เอ นะครับ โดยเน้น ประสิทธิภาพประสิทธิผลของงานนะครับ เราหวังว่าการทำงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอปากพนัง จะดีจะเด่น และ สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร พี เอ ครับ ขอบคุณครับ